วิธีที่ดีที่สุดในการตีความพระคัมภีร์ก็คือการใช้พระคัมภีร์ในการตีความ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ เจ็ด ตุลาคม การรักษาโรค อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ สี่ แน่ทีเดียว ท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเรา และหอบความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นพวกเรายังคิดว่า ที่ท่านถูกตี คือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ อ่านเพิ่มเติม อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า มัทธิวบทที่ แปด ข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด
การรักษาโรคเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ตลอดในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีประเด็นพูดถึงเรื่องนี้ผิดเพี้ยนไปได้เลย เพราะพระคัมภีร์พูดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก็มีการตีความของบางคนที่บอกว่า พระสัญญาเกี่ยวกับการรักษาพวกเรามีเพียงการรักษาในฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น พวกเขาเชื่อว่าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ สี่ถึงห้า ที่พูดถึงการที่พระเยซูถูกโบยตีนั้น พระองค์ทำเพื่อแค่รักษาฝ่ายจิตวิญญาณของมนุษย์เท่านั้น วิธีที่ดีที่สุดในการตีความพระคัมภีร์ก็คือ การใช้พระคัมภีร์ในการตีความ ซึ่งเราสามารถเข้าใจอย่างชัดเจนว่า พระเจ้ากำลังตรัสถึงอะไร เมื่อพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องการรักษาโรค เราได้เห็นแล้วว่าในพระคัมภีร์มีการพยากรณ์ถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจน ตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ว่าพระเมสสิยาจะนำการรักษาให้กับเราทุกคน ในพระธรรมมัทธิวบทที่ แปด ข้อ สิบหก ฝูงชนมากมายเข้ามารับการรักษาจากพระเยซู และพระองค์ก็ทรงรักษาทุกคน ในพระธรรมมัทธิวบทที่ แปด ข้อ สิบเจ็ด กล่าวต่อไปว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ ว่าพระองค์รับเอาความเจ็บป่วยและความอ่อนแอทั้งสิ้นของเรา สิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนในพระสัญญาของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์ที่จะรักษาโรคภัยให้แก่เรา สรรเสริญพระเจ้า การเยียวยารักษาเป็นส่วนหนึ่งของการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือการยกโทษความผิดบาปให้แก่เรา ในภาษากรีกคำศัพท์สำหรับคำว่า salvation คือ solo ถูกใช้ในพระคัมภีร์ใหม่ถึง หนึ่งร้อย กว่าครั้ง ซึ่งแปลว่าการรักษาทางร่างกาย ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสอง พระธรรมมาระโกบทที่ ห้า ข้อ สามสิบสี่ พระธรรมลูกาบทที่ แปด ข้อ สี่สิบแปด และพระธรรมยอห์นบทที่ ห้า ข้อ สิบห้า ความเชื่อสำหรับการรักษาโรค เริ่มต้นตั้งแต่คุณเชื่อว่าพระเจ้ารักษาคุณให้หายแล้ว ความจริงข้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่ถูกพยากรณ์ไว้แล้วถึงสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้เรา
การรักษาโรคเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า วันนี้เราสามารถได้รับการรักษาโดยรอยบาดแผลของพระเยซูคริสต์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักษาลูกให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ลูกมีสุขภาพที่ดีแล้ว เพราะเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน